ครับ
เราเป็น the idol ของเขาพี่ณนนท์ก็คือแบบเป็นแบบต้นแบบในชีวิตในการดำเนินชีวิต
มันเวอร์
<laughs>
มันเวอร์
มันอวยมากนะ
เออ
มันเวอร์มันอวยมันมันแล้วมันพูดคือมันพูดถึงทุกทุกที่
เออ
ทุกที่แล้วก็จะมีแฟนคลับแล้วก็จะมีแฟนคลับแท็กมาให้ผมว่าเนี่ยมันพูดถึงอีกแล้วมันพูดถึงอีกแล้วมันพูดถึงอีกแล้วแล้วก็วันเออวันคอนเสิร์ตวันคอนเสิร์ตใหญ่
อ่า
นางก็โทรไปหาก็โทรไปหาว่าเออแบบโทรให้กำลังใจแล้วก็ดักคอไว้แล้วด้วยนะว่า เอ้ยไม่ต้องพูดชื่อทุกเวทีก็ได้
ไม่ต้องเอ่ยมาก เออ
ไม่ต้องพูดชื่อทุกเวทีก็ได้
<laughs> มันเขินหรือยังไง
มัน มันเขินนะมันมันจะเขินๆนะถ้าสมมติแบบมีคนมาแบบเฮ้ยพี่พี่เป็นไอดอลผมเลยว่ะเฮ้ย
เออ เออแล้วไม่ดีใจเหรอน้องอุตส่าห์แบบปลื้มปริ่มขนาดนั้น
คือไอดีใจดีใจที่น้องดีใจที่น้อง
ก็ดีใจ
appreciate กับงานเราดีใจที่น้องอ่ะเออ appreciate ในความสามารถเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ คือไหนๆก็อยู่ค่ายเดียวกันแล้วอ่ะมันก็เป็นพี่น้องปกติเถอะอย่าอย่าเป็นไอดอลไอดอลกันเลย
อืม
เออ
เพราะว่ามันก็มันก็มี
มันวางตัววางตัวยากเหรอ
เออมันวางวางตัวยากเราเราไม่ใช่เราไม่ใช่คนขรึมเราไม่ใช่คน
<laughs>
เราไม่ใช่คนนิ่งด้วยไงเราเราเป็นคนเท่ไงมันก็จะเท่เท่แบบเท่มาดกวนหรืออะไรต่างๆเราก็จะแบบว่า
เออ
มันจะดูไม่น่าเคารพเอานะมันจะดูไม่น่าเคารพเอา
อ่าอะไร อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเขายกเราเป็นไอดอล
ไอ ตอนนั้นโฟร์ก็คุยว่าแบบว่าเออแบบเหมือนเหมือน เรียกว่าอะไรอะโฟร์ก็อยากเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือน น้องก็ดู น้องก็ดูเรามาตั้งแต่กิฟเต้ดูมาแต่อะไรนี้แล้วน้องชอบมากน้องก็รู้สึกว่า
อ่า
แบบเขาเขาเขาบอกว่าเขาอยากเป็นเหมือนผมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเหมือนแบบแสดงแล้วแบบว่า
อ่า
เรียกว่าเรียกว่าอะไรเดียแบบ
เป็นต้นแบบ
รักในหน้าที่การงานรักในหน้าที่การงานของตัวเองอะไรเงี้ย
อ่า ให้เป็นต้นแบบตรงนั้นหน้าที่การงานพอเออ
ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่แต่ก็อยู่ค่ายเดียวกันเราก็ปกติเด้อเอาจริงๆมันก็
เออเออจริงๆมันกดดันไหมว่าต้องแบบว่าพอน้องยึดเราเป็นต้นแบบเราจะต้องแบบ ถ้ามองในคนอื่นก็ต้องเป็นคนดีต้องแบบอยู่ในศีลในธรรมต้องอยู่ในกรอบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะ
เอายืนยันตรงนี้เลย
<laughs> ไม่ เออเรียกว่าอะไรเดียเราก็ เราก็บอกน้องว่าเอ้ยจำแต่สิ่งดีๆไป
เออ
<laughs> จำแต่สิ่งดีๆไปอะไรอย่างงี้ก็แบบว่า เอ่อ part ด้านการทำงานเราก็จะเป็นมันก็จะจริงจังแล้วก็ตั้งใจอย่างนี้แหละส่วน part เล่นๆ part อะไร
อ่า
อะไรนะ
มองกลางมองกลาง
มองกลางหน่อย
อ๋อ ก็
เออ
ก็มอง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 อยู่มองอยู่มองอยู่
<laughs> โธ
ใน part การแสดงไม่เท่าไหร่แต่ใน part ดนตรีล่ะเขาค่อนข้างที่จะมาปรึกษาเรา
มองอยู่ ครับ ครับ
เออ
บ่อย
เออ part ดนตรีไม่ไม่เคยคุยกันเลย part ดนตรีไม่เคยคุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เออน้องน่าจะช่วงนี้น้องน่าจะงานเยอะน้องอาจจะแบบว่ายังไม่ได้โฟกัสอ่า part นี้มากมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็แบบช่วงนี้ผมก็จะ เอ่อโฟกัสแต่ part ดนตรีอะไรอย่างเงี้ยแสดงก็ไม่ได้มีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบว่าก็หยุดพักงานแสดงมาเกือบครึ่งปีแล้วเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะอาจจะมีแบบแค่งานเก่าที่อาจจะรอ on อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขามามีปรึกษาเรื่องกีตาร์มาเพราะว่าเราชอบซื้อ
เออ
อย่างภูวินก็ซื้อ
คือกีตาร์ตามเราอ่ะ
ก็คือซื้อราคาโดยที่ไม่ปรึกษา statement อ่ะ
ผมมีคำถาม
เออ
เออ
อะไรคือการกับการที่ผมซื้อกีตาร์ตัวแรก <laughs> แล้วผมไม่ได้ผมดู
<laughs>
ผมดูชอบซื้อกีตาร์เหรอ
คุณเออ
ใช่มันดูเป็นโรคติดต่อไงเพราะว่าหลายคนมาถามเราว่าพี่นนท์มันอย่างนี้ดีไหมมันได้ไหมเออ
เออเราเป็นกูรูอะไร
อ๋อ
ไม่รู้ว่าใครฉีดยาใครระหว่างภูวินกับเราแล้วก็จนไปถึง
เงี้ย เออ
ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะกีตาร์ผมก็วันนั้นไม่วันวันนั้นอะวันที่ผมซื้ออะที่ผมซื้อของผมเองอะผมก็เอานักดนตรีอะไปทั้งขโยงเลยแล้วก็ไปเดิน
อ้าว
ที่ปรึกษาเหรอ
ที่ปรึกษาว่ายังไงดียังไงดีเพราะว่าเราเราไม่ได้เราเราไม่ได้มีความรู้มากเราจะเอา first impression ไว้ก่อนถ้าเราเจอตัวไหนแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ spark เรา
อ่
อ่า
รู้สึกว่า
า
เอ้ยตัวนี้น่าเอากลับบ้านเราต้องแบบว่า
อ่า
ต้องแบบว่าถามก่อนว่าพี่พี่อันนี้ยังไงราคาอ่ะราคาราคือมันมันสมเหตุสมผลกันไหมมันไปด้วยกันไหมซึ่งตอนแรก ซึ่งตัวที่ได้มาเนี่ยเบาแล้วเพราะว่าตัวแรกที่เดินเข้าไปแล้วโอ้โหตัวนี้หยิบเลยอะ ประมาณล้านเจ็ด
อ๋อ
เยน
ไม่ไม่เล่นแล้วอ่าใช่แล้วมันเป็นยังไงมันเล่นแล้วมันยังไงไอ้ตัวล้านเจ็ดเยนอ่ะ
อ๋อ
ไม่ตัวตัวเล่นล้านเจ็ดอะคือชอบสีชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบ mood โดยรวมรู้สึกเห็นแล้วมัน
อ่า
spark joy แต่พอเล่นแล้วมันมีแบบเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นมันปรับเยอะรู้สึกว่า ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นก็เลยแบบว่าโอเคเราเปลี่ยนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ได้ได้ตัวนี้มา
อ่า
เออ
เท่าไหร่ล่ะตัวเนี้ย
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
<laughs>
ล้านหกเก้าหรือเปล่า
สองสองแสน
สอง
สองแสนบาทหรือสองแสน
สองแสน
สองแสนบาท
เยน
เท่าไหร่
บาท
อ๋อโอ
บาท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 
้
มันเลยทำให้รู้สึกว่าตอนนี้เด็ก จี เอ็ม ที วี ก็คือทุกคนจะต้องมีกีตาร์ลากขึ้นตึกกันทุกคน
ต้องมีกีตาร์
ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ของผมผมใช้งานเนี่ยผมผมแบบว่าเริ่มแบบ
เออ อ่าแล้วเธอบอกคนอื่นเป็นเป็นเทรนเหรอ
แล้วใครไม่ใช้งานใครไม่ใช้งาน
ไม่ไม่ไม่คือหมายถึงว่าบางคนเขาอาจจะเรียกว่าอะไรเป็นงานอดิเรกหรือแบบว่าอาจจะซื้อไปฝึกอาจจะแบบว่าตัวแรกดีๆหน่อยแล้วเดี๋ยวตัวที่สองที่สามที่สี่ถ้ามันจะมีมากกว่านั้นเนี่ยค่อย
อ๋อ เออ เออ
up up spec ขึ้นไปเรื่อยๆ
เออ
ค่อยค่อยค่อย up spec ขึ้นไปเรื่อยๆ
เรียกเป็นผู้นำเทรนได้ไหมหิ้วกีตาร์ขึ้นตึกเนี่ย
ไอ้ไอ้ภูวินซื้อก่อนผมอีกนะวัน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 ที่
อ๋อ
ใหญ่
วันวันที่ตอนไปญี่ปุ่นอ่ะภูวินซื้อก่อนเลยคนแรกเลยเพราะว่าภูวินเหมือนจะกลับก่อนผมอยู่ต่อผมก็เลยไปซื้อหลังแล้วก็อยู่ดีโฟร์ก็โฟร์ก็ซื้อที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ เออ อ่า เออ
ที่จริงมีการคิดโปรเจกต์รวมกันมาด้วยความที่แต่ละคนก็มีกีตาร์เป็นของตัวเองน่าจะมา
เลย
ใช่
รวมเป็นวงเฉพาะกิจ
ผมไม่ยากครับผมว่า
อ้าวทำไมอ่ะ
<laughs> ผมว่ายาก
<laughs> ยากที่ไหน
เรียกว่า อะไรนะ
ยากตรงไหน
ยากที่ใครยากที่คนไหน
ยากที่คิวทุกคนเลยแหละผมว่าเอาแค่นัดกินข้าวกันได้นี่ก็ปาฏิหาริย์แล้วนะผมว่าผม
อ๋อ
เออ
ว่าวันนั้นก็ฝนน่าจะตกน่าจะพายุเข้าอยู่
อ่า
ครับเพราะว่าแต่ละคนตอนนี้ก็คือคิวก็คือยากทั้งนั้นเลยครับ
เออ
สุดท้ายมีอะไรฝากฝากบอกน้องโฟร์ทไหมครับที่จะ
อะไรนะครับ
ฝากฝากน้องโฟร์ทไหมที่จะยึดพี่เป็น
ไอดอล
ไอดอลในการดำเนินชีวิต
จำไปแต่เรื่องดีๆนะครับคนเราเออเป็นคนก็มีหลายด้านหลายมุมนะครับมีอะไรที่เออดีจำแล้วเหมาะกับตัวน้องโฟร์ทนะครับน้องโฟร์ทก็จำเอ่อจำแล้วก็นำไปใช้นะครับส่วนอะไรที่ไม่เหมาะกับตัวน้องโฟร์ทนะครับ
ขอย้ำเหรอ
เอ่อไม่ต้องจำนะครับผมก็อะไรที่ดีๆก็เอาไปอะไรที่ไม่ดีก็เดี๋ยวพี่แก้ไขของพี่เองไม่เป็นไร
เออ แล้วค่อยไปจำใหม่
<laughs> เดี๋ยวพี่แก้ไขของพี่เองเดี๋ยวพี่ไปจำคนอื่นมาอีกทีนึง
เออ
ครับ
โอเค
พูดถึงเรื่องก่อนก่อนหน้านี้เนาะ
ครับ
ได้เห็น กับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหม
เห็นครับได้เห็น
ถนนเออมันเป็นเป็นอะไรยังไงบ้าง
เรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่างแล้วก็ เอ่อก็เรียกว่าก็ก็ก็ต้องยอมรับตรงๆว่านอยแหละนอยอะไรเรื่องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เรียกว่าเราก็ได้มีการปรึกษาหารือกับทางค่ายเป็นระยะระยะว่าแบบว่าเออสถานการณ์ตอนนี้ทุกอย่างเป็นยังไงบ้างมีอะไรอัปเดตบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบช่วยช่วยกันหาทางแก้ไข แก้ไขปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ซึ่งเราก็เราก็ได้รับรู้ปัญหามาโดยตลอดปะ
ใช่เราเราเรารู้ครับเราเราเรารู้ทุกอย่างอยู่แล้วเราเราเรียกว่าอะไรเดียเราคอยเราคอยสอดส่องอะเราคอยเราคอยดูเช็คสภาพความเป็นอยู่ของของแฟนๆแหละว่าเออเป็นยังไงบ้างเรื่องเออมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมีอะไรเพราะว่าเพราะว่าเราก็เราก็ทำงานตลอดอะมันก็เรียกว่ารวมพลกันก็น้อยเจอกันก็น้อยก่อนหน้านี้แบบโควิดอะไรต่างๆนานามันเพิ่งจะคลายมันเพิ่งจะเจอกันได้เยอะขึ้นแล้วเราก็ไม่ได้มี <laughs> ไม่ได้มีงานแบบในประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าก็เรียกว่าสอดส่องสภาพความเป็นอยู่ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
ณตอนนี้ณตอนนี้เราสามารถจะบอกอะไรได้บ้างกับกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ครับ ก็ถ้าถ้าถ้าจะถ้าจะให้ชี้แจงก็เอ่อเรียกว่าอะไรเดี๋ยว fake news ในเวยโบทั้งหมดอ่ะไม่ไม่เป็นความจริงเลยนะครับแล้วก็ แต่ก็มีหลาย ๆ อย่างที่เรียกว่าแต่ก่อนหน้านี้มันมันมันมีการยื่นเอกสารไปทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว เพื่อยืนยันเพื่อยืนยันว่าว่า fake news ที่มีการปล่อยมามันไม่เป็นความจริงครับแต่ก็ไม่สาไม่สามารถออกมาออกมาเรียกว่าอะไรอะ
ที่เกิดขึ้น
ประกาศทางสาธารณะได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยด้วยประเด็นอะไรหลาย ๆ อย่างมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมจริงๆมันกระทบกระเทือนจิตใจเรามากแค่ไหน
อะไรนะครับ
กระทบกระเทือนจิตใจเรา
กระทบกระเทือนจิตใจเราแค่ไหน
เออก็ก็กระทบครับก็ต้องยอมรับว่ากระทบแต่ก็เรียกว่าอะไรเดียเราก็มีงานอย่างอื่นที่เรียกว่ารออยู่แล้วก็ ความรับผิดชอบเราเยอะเราก็ต้องแบบ move on ให้ได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
กับแฟนคลับอยากจะบอกอะไรถึงพวกเขา
ครับก็ก็ขอบคุณที่เอ่อขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้ขอบคุณที่เรียกว่าอะไรอะหวังดีให้ความรักกันแล้วก็เป็นห่วงกันนะครับก็จะบอกกันตามตรงว่า ไม่เป็นไรแล้วนะครับผมก็ทำงานต่อนะครับก็ เดี๋ยวมีแฟนคอนก็ไปเจอกันได้ครับผม
อย่างเมื่อกี้เราบอกวิธีการดูแลเป็นห่วงเขาเราดูแลแฟนคลับยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ดูแลแฟนคลับในแบบฉบับ
เวลา แฟนคลับณนนท์
เออเราก็ดูอย่างห่างๆอย่างห่วงๆแหละครับเพราะว่าเพราะว่า เรียกว่าอะไรเดียเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยเป็นคน take action ในโซเชียลเท่าไหร่ด้วยหมายถึงว่าเราเราไม่ได้เป็นคนเล่นหรือว่า active ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าสอดส่องบ้างว่าแบบว่าเออ เรียกว่าตรงนี้มีอะไรมีเกิดอะไรขึ้นหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ในทางกลับกันเขาค่อนข้างเป็นห่วงเรา
ใช่ใช่เขาเขาจะเป็นห่วงเราเพราะว่าเราไม่ค่อยอะไรกับกับโซเชียลซะมากกว่า
อ่าอ่าอ่า
ใช่
เนี่ยแหละเพราะว่า
เราเราจะบอกเขายังไงบ้างเพราะเขาเขาเห็นว่าเรานิ่งเงียบไปเขานึกว่าเราแบบว่า
นึกว่าเราเออ
เออ
นอยแบบ
ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าผมมีวิธีจัดการตัวเองอย่างดีเยี่ยมครับ นั่นคือการนอนครับผม
เอ้า
<laughs> นอนให้พอแล้วมันจะผ่านไปได้
ใช่มันมันมันก็มันก็เรียกว่าอะไรเดียมันก็ต้อง เรียนรู้เข้าใจ เข้าใจเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่ามันอะไรหลายๆอย่างมันเราเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้อะบนโลกเนี้ยมันอะไรมันจะเกิดก็เกิดแล้วที่มันไม่สามารถที่มันนอกเหนือการควบคุมเราเราก็ต้องผมว่ามันก็ต้องยอมรับตามสภาพอะครับใช่
โอเคไหม
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหม
ครับ
แฟนคลับที่ชื่นชอบเรา
อยากบอกแฟนคลับที่ชื่นชอบเรา
ครับก็เอ่อ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับรักเสมอนะครับแล้วก็ เดี๋ยว ได้เจอกันเรื่อยๆ แน่นอนนะครับผมแล้วก็เอ่อบั้มใกล้ออกแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับก็
support นะ
อะไรนะ
ฝากทุกคน support นะ
ฝากทุกคน support แล้วกันนะครับ
เออ
ก็หายไปนานนะครับ หายไปนานหมายถึงว่าหายจากเอ่อจอแก้วไปนานนะครับ ไปอยู่ฝั่งเอ่อฝั่งห้องส่งห้องส่งวิทยุนะครับ
เออ เพลง อ่า
ผมก็ฝากด้วยนะครับ
เออ
ก็เดี๋ยว launch เป็นอัลบั้มเต็มออกมาก็ฝากฝากเอ่อฝากฟังฝากติฝาก support นะครับ ผมก็ ก็ ครับรักเสมอครับ